สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราอยู่ในเรื่องของความเชื่อ และความเชื่อที่ทำให้เราทั้งหลายได้รอดนั้นมีความสำคัญครับเพราะว่าความเชื่อนี้เองก็ทำให้เกิด การไว้วางใจความเชื่อนี้เองทำให้เกิดความศรัทธา พี่น้องครับความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะว่าพระคัมภีร์ได้บอกว่าผู้ชอบธรรมหรือคนชอบธรรมนั้นก็เริ่มต้นด้วยความเชื่อและสุดท้ายก็ความเชื่อ พี่น้องครับเราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทเพลง ชีวิตคริสเตียนบทที่141โดยความเชื่อ ข้าได้เห็น ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ
โดยความเชื่อข้าได้เห็น พระผู้ไถ่ที่กางเขน ผู้ ช่วยรอดบาป โปรดตอบคำอธิษฐาน ลบล้างบาปทุกประการ ตั้งแต่วันนี้สืบไปเป็นบุตรพระเจ้า ขอโปรดประทานพระคุณ ขอโปรดกำลังอุดหนุน ให้ข้าจำเริญ พระองค์พลีชีพเพื่อข้า ขอให้ความรักของข้า ได้บริสุทธิ์ศรัทธาสุดจิตสุดใจ เมื่อยังอยู่ในโลกนี้ ความทุกข์ลำบากยังมี ขอโปรดชี้ทาง ให้มืดกลายเป็นสว่าง ความทุกข์น้ำตาได้จาง ขอ ทรงประคองเคียงข้างไม่ให้ หลงทาง เมื่อวันที่สิ้นชีวิต ถึงเวลาปล่อยดวงจิต โปรดอย่าให้ก ลัว ขอพระองค์ทรงช่วยข้า โปรดมารับดวงวิญญาณ ทรงนำพาข้าพระองค์ไปถึง สวรรค์
พี่น้องครับเราต้องใช้ความเชื่อนะครับเราจะได้เห็น ความเชื่อเราจะได้เห็นความจริงของพระเจ้าความเชื่อทำให้เราเข้าสู่ มิติ ที่ ชีวิตคริสเตียนเราจำเป็นที่ต้องมี ความจำเป็นที่ต้องมีความเชื่อนั้นเป็นมิติอีกมิติหนึ่งนะครับผมอยากจะใช้คำว่ามิติเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจ และนี่คือการทำงานของจิตวิญญาณครับ เป็นความจริงนะครับว่าชีวิตมนุษย์นั้นดำเนินไปตามสิ่งที่เราเชื่อและสิ่งที่เราไว้วางใจ ศาสนาของมนุษย์ที่เกิดขึ้น ก็มักจะขึ้นอยู่กับความเชื่อถือ ที่มีต่อศาสดาคนนั้นๆของแต่ละศาสนา พี่น้องครับ สิ่งที่พระเยซูได้ทรงเห็นและยกย่อง ในบรรดาคนที่พระเยซูพบ และเขาได้สำแดงออก ด้วยการกระทำ สิ่งนั้นก็คือความเชื่อ ความเชื่อที่พระเยซูพบพระเยซูยกย่องในคนต่างๆเหล่านั้น ก็คือความเชื่อครับความเชื่อที่เขาแสดงออก อย่างเช่นความถ่อมใจที่แสดงออก จากความเชื่อ คนตาบอดคนเจ็บป่วยคนง่อยแสดงออกความเชื่อของเขา ด้วยการเชื่อฟังทำตาม พี่น้องครับ เพราะเหตุที่ว่าพระเยซูพระองค์ทรงให้ความสำคัญแก่ความเชื่อ จึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องความเชื่อให้ถ่องแท้ และนี่คือ ความเชื่อที่เริ่มต้น นำไปถึงการกลับใจเสียใหม่นะครับ พี่น้องครับเนื่องจากว่า ความสำคัญของความเชื่อพระคัมภีร์ชี้ชัดเจนครับว่าเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ การที่เราจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่มาถึงชีวิตของเราก็รับโดยความเชื่อ การที่เราจะรับการชำระให้บริสุทธิ์ ก็โดยความเชื่อ การที่เราจะรับการคุ้มครองพิทักษ์รักษาจากพระเจ้าก็โดยความเชื่อ การที่เราจะตั้งมั่นคงอยู่ ในความเชื่อก็โดยความเชื่อ การที่เราจะได้รับการรักษาโรค ก็โดยความเชื่อ การที่เราจะ ดำเนินชีวิตก็โดยความเชื่อ การที่เราจะชนะอุปสรรคต่างๆก็โดยความเชื่อ พี่น้องครับความเชื่อพระเจ้าตรัสว่าความเชื่อ เป็นสิ่งที่ จำเป็น ความเชื่อ ทำให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเรา ผมอยากจะอัญเชิญพระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ใน พระธรรมฮีบรูบทที่6นะครับ ที่เน้นย้ำว่า ความเชื่อทำให้พระเจ้าพอพระทัย ให้เราฟังพระเจ้าของพระเจ้าด้วยกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ โปรดฟังอีกครั้งครับ แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูนะครับ อีกข้อหนึ่ง ฮีบรูบทที่10ข้อ38ครับ ฮีบรูบทที่10ข้อ38แต่คนชอบธรรมของเรานั้น จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ และถ้าความเชื่อของเขาเสื่อมถอย เราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลย ข้อ39นะครับ แต่ท่านทั้งหลายไม่ใช่คนที่เสื่อมถอย และถึงซึ่งความพินาศ แต่เป็นคนที่เชื่อมั่น จึงทำให้ชีวิตปลอดภัย พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้า ในตอนนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าคนชอบธรรมก็คือพวกเรานะครับดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ และ เราต้องรักษาไว้นะครับอย่าให้ความเชื่อนั้นเสื่อมถอย ถ้าเราเสื่อมถอยพระเจ้าไม่พอพระทัยครับ และในขณะเดียวกันครับ ถ้าเรามีความเชื่อ เราเชื่อมั่น นะครับยึดความเชื่อไว้อย่างมั่นคง ในพระเจ้า ชีวิตเราจะปลอดภัย พี่น้องเห็นไหมครับว่าความสำคัญของความเชื่อ สำคัญถึงขนาดนี้นะครับ ความเชื่อนั้น จะต้อง ไม่สงสัย เพราะอะไรครับเพราะว่าการสงสัยนั้นเป็นบาปร้ายแรง ผมอยากจะยกพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่16พระธรรมยอห์นบทที่16ข้อที่9นะครับ ในเรื่องความผิดนั้น คือเพราะเขาไม่วางใจในเรา โปรดฟังอีกครั้งครับ ในเรื่องความผิดนั้น คือเพราะเขาไม่วางใจในเรา คำว่าวางใจตรงนี้นะครับก็เป็นความเชื่ออีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายครับ เพราะว่าการไม่วางใจในพระเยซู เท่ากับการที่ไม่เชื่อ ฉะนั้นเอง ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่า การที่เราสงสัย ว่าพระเยซูจะเป็นพระเจ้าหรือไม่พระเยซูจะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดหรือไม่ สงสัยในเรื่องของชีวิตนิรันดร์สงสัยในเรื่องของความบาปไม่เชื่อครับ นะครับสงสัยคือไม่เชื่อ เป็นบาปร้ายแรง พระธรรมโรมบทที่14ข้อ23ก็ทำนองเดียวกันครับ แต่ผู้ที่มีความสงสัยอยู่นั้น ถ้าเขากินก็มีความผิดเพราะเขาไม่ได้กินตามที่ตนเชื่อ ทั้งนี้เพราะการกระทำใดๆ ที่ไม่ได้เกิดจากความเชื่อมั่นก็เป็นบาปทั้งสิ้น พระคัมภีร์ชัดเจนนะครับ การสงสัย การกระทำที่ไม่ได้เกิดจากความเชื่อมั่น ไม่ได้เกิดจากความเชื่อที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากความเชื่อที่ถูกต้อง ก็เป็นบาปทั้งสิ้น พี่น้องครับ หลายคนมักจะสอนว่าสงสัยไม่เป็นไรนะครับ แต่พระคัมภีร์สอนว่าสงสัยก็เป็นบาป แสดงว่าเขาสงสัย ในเรื่องราวที่ สำคัญสำคัญครับเป็นหลักข้อเชื่อหลักที่สำคัญสำคัญสงสัยก็คือไม่เชื่อ นะครับก็เป็นความบาปเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะไม่รอดนี่คือความร้ายแรงของการไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ สงสัยในฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอดของพระองค์ พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประนีประนอมไม่ได้สงสัยไม่ได้นะครับ เรื่องอื่นๆอาจจะสงสัยได้ว่าทำไมพระเจ้าทำแบบนี้อาจจะมีคำถามได้พี่น้องครับแต่เรื่องหลักๆสงสัยไม่ได้ไม่เชื่อไม่ได้นะครับ เรากลับมาถึงความเชื่อ ก็คือ เป็นการทำให้การสำแดงฤทธิ์อำนาจ ของพระเยซู สามารถที่จะสำแดงได้โดยไร้ขอบเขตจำกัดก็เกิดจากความเชื่อครับ ความเชื่อ ทำให้ชีวิตของเราเป็นแหล่งพระพรให้กับคนอื่นได้เสมอ พี่น้องครับ ความเชื่อทำให้เราเป็นแหล่งพระพรต่อผู้อื่นได้เสมอ ความเชื่อทำให้เราเกิดความภาคเพียรพยายาม ที่จะช่วยผู้อื่น ความเชื่อทำให้เราเกิด passion นะครับ เกิดความปรารถนาแรงกล้า ที่เราอยากจะ ให้คนอื่นได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนเรานี่คือ passion ความเชื่อก่อให้เกิดความมานะอดทนในการรับใช้พระเจ้า ความเชื่อทำให้คนอื่นได้รับการช่วยเหลือ พี่น้องครับนี่คือประโยชน์ต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความเชื่อ สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับ ความหมายของความเชื่อคืออะไร พี่น้องครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะขอ ใช้คำว่าความศรัทธา นะครับ ความศรัทธา มันไม่ใช่เป็นแค่ความเชื่อเฉยๆหรือว่า belief นะครับ ความศรัทธา รวมไปถึงความหวังด้วย ความศรัทธารวมไปถึง ความเชื่อในเรื่องหลักข้อเชื่อด้วย ความศรัทธา รวมไปถึงความเชื่อไว้วางใจ ที่เขาเรียกว่า trust ก็คือความเชื่อไว้วางใจ พี่น้องครับ ความเชื่อ รวมถึงด้านสติปัญญา ความเชื่อรวมถึงด้านความรู้สึก อารมณ์ต่างๆความหวังเกี่ยวข้องกับอนาคต ในขณะที่ความเชื่อ เกี่ยวข้องกับทั้งอดีตปัจจุบัน และอนาคต พี่น้องครับ ให้เรากลับมาดูชีวิตของพวกเรา เรามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนครับ ผมอยากจะสรุปสั้นๆเกี่ยวกับ ประเภทต่างๆของความเชื่อนะครับ ความเชื่อประเภทแรกก็คือ ความเชื่อเฉยๆ ความเชื่อเฉยๆนี้ มารซาตาน เขาก็เชื่อนะครับเชื่อว่ามีพระเจ้าครับ แต่เป็นความเชื่อที่ เป็นเหมือนกับความรู้ เป็นการยอมรับโดยปริยาย คุณว่ามีพระเจ้าผมก็เชื่อมีพระเจ้า มารซาตานนั้น มีความเชื่อเฉยๆแบบนี้ครับก็คือรู้ว่ามีพระเจ้า แต่เขา หรือมารซาตานนั้น ไม่ได้มี ยอมรับพระเจ้าเลยแม้แต่น้อย เขาเป็นศัตรูกับพระเจ้าเขากบฏต่อพระเจ้าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า เขาต้องการที่จะเป็นใหญ่เหมือนพระเจ้า พี่น้องครับนั่นคืออันตราย ความเชื่อเฉยๆไม่ได้ทำให้คนรอดนะครับ ประการต่อไปก็คือ ความเชื่อที่เรียกว่าความเชื่อศรัทธา พี่น้องครับความเชื่อศรัทธา ก็คือความเชื่อที่เราศรัทธาใคร เรา ติดใจ เรารู้สึกชื่นชมใคร แล้วเราให้เขาเป็นผู้นำ เราเป็นผู้ตาม เขาพูดอะไร เราก็เห็นด้วย เราจะช่วยเขาในการทำหลายสิ่งหลายอย่าง นี่คือความเชื่อแบบศรัทธา ความเชื่อศรัทธานี้ก็มักจะเกิดกับบุคคลต่างๆนะครับที่เป็นผู้นำ ที่เราชื่นชมชื่นชอบ เรา รู้สึกเขาเป็นไอดอลหรือเป็นตัวอย่างต้นแบบ ของพวกเราเราก็ศรัทธา ความเชื่อศรัทธานี่นะครับเป็นความเชื่อในศาสนาที่มีต่อศาสดาของตัวเอง บรรดาศาสนิกชนในศาสนาต่างๆพี่น้องครับก็ต้องมีความเชื่อแบบศรัทธานี้ นะครับศรัทธาในผู้คนศรัทธาในระบบศรัทธาในหลักการแนวคิดศรัทธาในหลักปรัชญาต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อ ระดับที่2ครับ ความเชื่อระดับที่3ก็คือ ความเชื่อแบบไว้วางใจครับ ที่เราใช้คำว่า trust ความเชื่อไว้วางใจก็คือ ความเชื่อที่มีต่อบุคคลที่มีอำนาจสูงกว่า บุคคลที่มีสติปัญญามากกว่า บุคคลที่อยู่ในขั้นกว่าครับ ดีกว่าสูงกว่าเก่งกว่า นะครับเราก็เชื่อถือท่านเหล่านั้น และไว้วางใจท่านเหล่านั้นว่า ท่านสามารถช่วยเราได้ ท่านสามารถที่จะเข้าใจเราให้ความช่วยเหลือเรา เป็นกองหนุนเป็นแบ็คให้กับเรา นะครับเราก็เชื่อและวางใจ ว่าท่านสามารถช่วยเราได้ พี่น้องครับนั่นก็คือความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อในพระเจ้า ความเชื่อในเทพเจ้าของบรรดาลัทธินิกายต่างๆนี่คือความเชื่อแบบ ไว้วางใจความเชื่อที่เราสามารถพึ่งพาได้ครับ นะฮะ แต่ประการสุดท้ายประการที่4ก็คือ ความเชื่อ ที่นำไปสู่การเชื่อฟัง ความเชื่อที่นำไปสู่การเชื่อฟัง เชื่อฟังในนี้หมายถึงทำตาม ที่ท่านปรารถนา ที่ท่านต้องการ พี่น้องครับความเชื่อทั้ง4แบบนี้ ความเชื่อแบบ ไว้วางใจความเชื่อแบบศรัทธาความเชื่อเฉยๆ ก็สู้ความเชื่อแบบเชื่อฟังและทำตามไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเภทที่4ครับถือว่าเป็นความเชื่อแบบสูงสุด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สามารถที่จะทำตามได้ สามารถที่จะเชื่อฟังได้ ในทุกๆสถานการณ์ และความเชื่อนี้เองนะครับก็จะทำให้เกิดความหวังใจความเชื่อนี้เอง ก็เป็นที่มาที่ไป ของทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ความเชื่อตรงนี้นะครับเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่แค่ belief นะครับเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่แค่ trust ไม่ใช่ faith นะครับแต่เป็นความเชื่อแบบ obedience ก็คือการเชื่อฟังการรวมความเชื่อแบบศรัทธาความเชื่อแบบไว้วางใจให้มาเป็นความเชื่อแบบเชื่อฟัง พี่น้องครับ การเติบโตของความเชื่อนะครับ ก็จาก belief ขึ้นมา เป็น faith นะครับ จาก belief ก็คือเชื่อเฉยๆเป็นความเชื่อแบบอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับ พอมาถึงขั้นที่2คือความเชื่อแบบ faith หรือว่าความเชื่อแบบศรัทธา นะครับก็อาจจะมีความสัมพันธ์ กับศาสดาหรือไม่มีความสัมพันธ์กับศาสดาก็ได้ นะครับอาจจะชื่นชมเห็นด้วยอยู่ห่างๆมีความศรัทธาในบรรดาศาสนาหรือบุคคลที่เราเคารพนับถือ อาจจะมีความสัมพันธ์หรือไม่มีความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะครับ แต่ความเชื่อที่3ที่4จะต้องมีความสัมพันธ์ครับ ถ้าเราจะไว้วางใจใครแน่นอนครับเราจะต้องรู้จักคนนั้นให้มากขึ้นและถ่องแท้ เรารู้จักเพื่อที่เราจะไว้วางใจ คนที่เรารู้จักยิ่งรู้จักมาก และรู้จักว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่ดี เป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นผู้ที่มีศักยภาพเป็นผู้ที่มีอำนาจเราสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยท่านได้ แน่นอนครับ เราก็ต้องใช้ความเชื่อแบบนี้แต่ความสัมพันธ์ก็จะลึกขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่ความเชื่อสุดท้ายเนี่ยครับเป็นความเชื่อที่เรายอมทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านบัญชาท่านสั่ง ก็คือเชื่อและทำตาม นำไปถึงอะไรครับ เนื่องจากความเชื่อนี้ เป็นความเชื่อที่มีความสัมพันธ์กับผู้ที่เราเชื่อ สูงสุด ก็นำไปถึงการเชื่อฟัง เพราะผู้ที่เราเชื่อนั้นต้องเป็นคนที่ดีพร้อม เป็นคนที่ ทุกอย่าง เลิศหมดประเสริฐหมด ดีหมด นั่นแหละครับ เราถึงจะไว้วางใจท่านและเชื่อฟังท่าน นี่คือความสัมพันธ์ครับความเชื่อเกิดจากความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆความไว้วางใจก็เช่นเดียวกัน ก็เกิดจากความสัมพันธ์ที่มากขึ้นลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดๆหนึ่งเรายอมที่จะเชื่อฟังทุกอย่าง นั่นแหละครับคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เรามีความเชื่อเช่นนั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ